โอเค เราเอารถไฟมาเลยฮะเฮ้ย ไหนวะ นั่นไง ตกใจ Hello สวัสดีครับผมนี่ก็สงกรานต์วันนี้ผู้ชมนะฮะเราไม่ได้มาคาวชูรอน หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง กันต่อนั่นเองเนาะภายในวันนี้นะคะเราจะไปทำฟาร์ม ghast นั่นเอง ซึ่งฟาร์ม ghast ทำยังไงเอ่ย ก็คือขั้นแรกเลยเราต้องมาขึ้นมาบนหลังคา Nether อย่างนี้เนาะจากนั้นนะคะให้เราหา biome Soul Sand Valley ซึ่งบริเวณทำฟาร์มเราจะอยู่ตรงนู้นเนาะเพราะตรงนี้เป็น biome Soul Sand Valley พอดีนะฮะสังเกตจากท้องฟ้าได้เนาะซึ่งเราจะถามว่าเราทำฟาร์ม ghast เป็นอะไรฮะอุบไปก่อนนะทุกคนผมผมมีผมมีเป้าหมายแน่ๆผมไม่ได้ทำฟาร์ม ghast แบบไปโดยโดยโดยปรับประโยชน์ได้นอนนะฮะซึ่งถามว่าเริ่มต้นยังไงดีใช่ปะพอเรามาได้พื้นที่สร้างฟาร์มตรงนี้แล้วใช่ไหมเราก็ต้องต่อบล็อกขึ้นไปฮะคือจริงๆอ่ะในต้นฉบับเขาทำฟาร์ม ghast ติดบนพื้นนี่เลยนะไม่ให้คือแบบแต่แต่ว่าผมว่าไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะถ้าเกิดต่อขึ้นไป ghast จะมีโอกาสเกิดโอเคกว่าเนาะเพราะว่าถ้าติดถ้าติดพื้นไปเลยด้านล่างจะแย่งเกิดได้ไงเพราะฉะนั้นนะฮะเราจะต่อขึ้นไปสูงประมาณ สูงประมาณสักเอ่อหกสิบสี่บล็อกละกันอะ scaffolding อันนี้เลย ต่อให้หมดฮะ ปึ๊บ กล่อง อ่ะฮะ โอเคมีกล่องกล่องวางตรง นี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก็ได้อ่ะไม่ใช่ วางอย่างนี้แล้วก็ต้องการเอา hopper มา hopper เราอยู่ในนี้อ่ะ ไม่แล้วก็ redstone comparator comparator อ๋อนี่ไง redstone แล้วก็ redstone torch อ่ะฮะ วางอย่างนี้ทำเป็นตัวเก็บของถ้าเราทำเราทำพื้นด้านล่างเป็นรางเก็บของก่อนฮะปึ๊บ โอเค ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ปึ๊บเอาของมา วางอย่างนี้ งี้ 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 งี้โอเค ทีนี้วงจรเก็บของก็เสร็จละแล้วก็เก็บอันนี้เข้าไปเก็บเข้าไปเอารถรางเอารางรถไฟมาฮะ โอเค ปึ๊บ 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 เนี่ยนะเรามี redstone พอไหม อ๋อผมมี redstone จ่ายไฟไม่พอแฮะไม่เป็นไรเราจะใช้รีเวอร์ก็ได้ไม่เป็นไร จริงๆอยากใช้เป็น redstone block มากกว่าอ่ะ ตรงนี้ให้เราต่อเท่าไหร่ดีคือฟาร์มนี้ความกว้างมันก็ คือบล็อกหนึ่งกว้างห้าบล็อกใช่ไหมแล้วเราต่อไปสักประมาณยี่สิบห้าบล็อกแล้วกันตรงนี้ ต่อไปยี่สิบห้าบล็อกอะหนึ่งสอง
สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าตรงนี้อ่าปึ๊บอ่ะหนึ่งสองสามสี่ยี่สิบห้าบล็อกตรงนี้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแล้วก็ต่อไปเลยฮะคุมเป็นพื้นที่เลย อันนี้คือคือพื้นที่ฟาร์มของเรานะถ้าเกิดยิ่งกว้างยิ่งดีนะคะทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอเค จากนั้นนะคะ เราก็ต้องปูพื้นตรงนี้เลยเนาะ อ่ะ fast forward ภาพฮะ เออทุกคนผมเอา redstone มา แต่ผมต้องอัดบล็อกเป็น redstone block ก่อน ไปครับแป๊บ แต่ตอนนี้เราได้พื้นที่มาละ ได้แพลตฟอร์มมาละ แพลตฟอร์มที่จะวางรางรถไฟและเป็นแพลตฟอร์มของฟาร์มแล้วด้วยฟึบอ่ะ จากนั้นก็ไปไปต่อฮะ เรา craft เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค เราเอารถไฟมาเลยฮะ เฮ้ย ไหนวะ นั่นไง ตกใจ ไอ้ ghast บ้า ไม่ทันไรมันเกิดแล้วทุกคน ดูนะ โอ้มันไปไกลแล้วว่ะ โอ้ย โอเค redstone เราไม่พังก็ก็ก็แล้วไปฮะ ตกใจอะเมื่อกี้คือเมื่อกี้คือแบบตกมือเร็วไปกดปุ่ม อี เอ็กซ์ ซี เลย เมื่อกี้แบบตกใจจริงฮะทุกคน โอ้ย ใจหายใจคว่ำ คือแบบคือแบบเสียงมันอันนี้เกินอะไม่รู้ คือแบบนะ ต่อไปฮะ โอเคทุกคนหลังจากที่เราปูตรงนี้เสร็จนะ เราก็ต้องให้พลังงานมันด้วย เรามี redstone block อ่ะฮะ โอเค รู้สึกว่าเราจะวางบล็อกเสร็จแล้วตอนนี้ อ่าวาง redstone นี่ไม่ใช่วางบล็อก โอเค แล้วก็เช็ค เราต้อง ต่อไปก็วาง minecart เลยก็ได้ฮะ ฟึบ minecart อ่ะ จริงๆมันก็อยู่ตรงนี้เราต้องเอาออก เอาออก ตรงนี้ต้องเอาออก แล้วเราต้องเปลี่ยนเป็น เรียวธรรมดา รางรถไฟธรรมดาตรงนี้ เพราะตรงนี้ไม่งั้น ไม่งั้น ไม่งั้นไฟมันวงจรจะใช้งานไม่ได้ แมป มันช้ามันช้าทุกคนมันเก็บช้าอยู่แต่ก็โอเคแหละเพราะว่า ghast มันไม่ได้เกิดรัวขนาดนั้นนะฮะมันก็มันก็พอพอถูๆไถๆอะอย่างเงี้ย นะฮะโอเคจริงๆจริงๆเราควรจะทำประมาณสองข้างนะให้มาให้ให้มันช่วยกันเก็บแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าก็นะ ตรงนี้เราเก็บของไปเลยเก็บของที่ไม่เกี่ยวเข้าไปให้หมด เก็บ กล่องด้วยเก็บกล่องเข้าไป อ่าฮะแล้วเราก็ต้องแล้วขั้นตอนต่อไปแล้วก็เริ่มวาง magma block เลยแล้วกันนะทุกคนฟึบ อ่ะ พอเราวาง magma block อย่างนี้เสร็จนะทุกคนขั้นตอนต่อไปก็คือวาง Wither Rose นั่นเองโอ้โห magma block เลยอย่างเยอะเลยอ่ะผมคาดการผิดใช่ไหมเนี่ยผมก็เล่นขุดมาสักประมาณเกือบสองกองอะโอเคตรงนี้นะฮะให้เรานับมาตรงนี้สองตรงนี้สองออกมาตรงนี้สองแล้วก็ตรงนี้คือ Wither Rose นะฮะคือเอาง่ายๆเลย ghast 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 จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่จะเกิดในพื้นที่เอ่อห้าคูณห้าคูณสี่บล็อกเนาะก็คือมีพื้นที่เกิดห้าบล็อกเอ่อด้านล่างห้าคูณห้าด้านบนด้านสูงสี่บล็อกนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะเราจะวาง Wither Rose อย่างนี้แล้วก็วางดินอย่างนี้เพื่อให้ ghast เกิดบนดินแล้วก็แล้วก็ให้ให้มอนอื่นไม่สามารถเกิดบน magma block ได้เนาะซึ่งซึ่งอันนี้ก็คืออาณาเขตหนึ่งช่องนะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะไม่ใช่อย่างนี้ดิปึ๊บ ปึ๊บ ลักษณะก็ประมาณนี้ทุกคนอันนี้คืออาณาเขตที่ ghast สามารถเกิดได้นะฮะอาณาเขตอาณาเขตหนึ่งช่องที่เราให้ ghast เกิดเนาะปึ๊บ อ่ะประมาณนี้ โอเคปะนี่ไง อันนี้นะคะเราจะทำอย่างนี้นั่นเองก็คือแบบเว้นสองบล็อกเว้นสองบล็อกวาง Wither Rose อย่างนี้เนาะเว้นสองบล็อกวาง Wither Rose อย่างนี้และหนึ่งอันนี้คืออาณาเขตหนึ่งช่องที่ ghast จะเกิดนะฮะก็นี่ไงมีมีตรงนี้ตรงกลางห่างสองห่างสองห่างสองกลายเป็นช่องช่องนี้จะกลายเป็นห้าคูณห้าบล็อกเนาะโอเคแล้วโอ้ ghast เกิด ไม่ทำไรเกิดเลยเหรอ ไม่ทำไรเกิดได้เหรออธิบายหน่อยไม่ได้เหรอโอ้ย มันมาทำลายอันนี้ได้ด้วยอ่ะโอ้ Wither Rose ไม่เป็นไร โอเคเอาไงก็ตามเอาไงก็ตามนะผมจะผมจะวางเว้นวางสองเว้นสองอย่างนี้แล้วกันเนาะ อ่าเราว่าเราควรวางดินก่อนแล้วกันวางดิน mark ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ทุกคน ผมวางเกินมาหนึ่งบล็อกอะจริงๆ ตรงนี้มันต้องบรรจบมันงี้พอดีเนาะ เพราะฉะนั้นเราตัดไปหนึ่งบล็อกแล้วกัน ขุด โอเค แล้วก็บินขึ้นไป เงี้ย อ่ะ แล้วเราก็มาวาง Wither Rose เราของเรากันต่อทุกคน หลังจากที่แก้แปลนไปละ มา ไปต่อ ทุกคนฮะ ตรงนี้ <laughs> ด้านยาวไม่ด้านด้านกว้างมีปัญหา และตรงนี้เราต้องขุดอีกสองบล็อก ขุดทิ้งสองบล็อกฮะ ตรงนี้ โอ้ไม่คะตก ตัวนี้เราต้องขุดทิ้งสองบล็อกเพราะเพราะเพราะมันมันหายไม่ลงตัวอีกละ โอเค ทุกคนเอาละหลังจากที่เราวาง magma block แล้ววาง soul sand วางอะไรแบบนี้ ไม่ใช่วาง soul sand ดิวาง wither rose อย่างนี้ เราก็จะเสร็จแล้วทุกคนเราเหลือแค่ทำที่ เอ เอฟ เค แล้วก็ทำครอบไม่ให้ ghast หนีไปด้านนอกด้วยการกระจกมาอย่างนี้ อ่ะฮะ กระจกมีแค่นี้ใช่ไหม กระจกฮะ กระจกมา โอเค จากนั้นนะฮะ ตรงนี้ให้เราล้อมล้อมล้อมไม่ให้ ghast แหกมาด้านนอกโดยการอย่างปึ๊บขึ้นไปก่อน ขึ้นไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ ประมาณนี้นะ คือประมาณนี้ แล้วจากนั้นเราก็ล้อมกระจกนี้ไปรอบๆเลยทุกคนเพื่อเป็นการประหยัดเวลาฟ้าเปิดภาพอีกรอบหนึ่งฮะ พอเราวางแบบนี้เสร็จนะทุกคนให้เราต่อมาหนึ่ง สอง สาม สี่บล็อกที่ห้าวางแบบนี้ อันนี้ขุดออก ต่อมาย้ำนะว่าต้องสูงสี่บล็อกนะทุกคน ไม่งั้นคือ ghast มันจะเกิดไม่ได้นะฮะ เพราะตามวิกิบอกว่า ghast จะเกิดในพื้นที่ห้าคูณห้าและสูงสี่บล็อกก็หนึ่งอันนี้บล็อกที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็นี่บล็อกที่ห้าอย่างนี้เนาะ ให้ทำยังไงฮะ ให้เราวางหลังคาครอบมันฮะ ก็คือปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ อ่ะ จากนั้นก็ทำเหมือนฟาร์มทองเลยฮะ ก็คือหลังวางวางเว้นวางวางเว้นอย่างนี้เนาะ ก็คือวางอย่างนี้เสร็จเสร็จแถวนึงแล้วใช่ปะแล้วเราก็เว้นมาประมาณสักสองแถวสองบล็อกอย่างนี้ จริงๆสามบล็อกก็ได้แต่ว่าสองบล็อกโอเคกว่า อย่างนี้ฮะ สามบล็อกก็ประหยัดดีแหละแต่สองบล็อกแต่ว่าสองบล็อกสองบล็อกอันนี้กว่าสองบล็อกจะมั่นใจกว่านะทุกคน อ่ะก็วางเว้นวางเงี้ยนะคนนะ ก็ไม่มีอะไรมากก็ fast forward ภาพต่อ หลังจากที่เราปูอย่างนี้เสร็จนะทุกคน ขั้นตอนสุดท้ายของฟาร์มนี้คือทำจุด เอ เอฟ เค นั่นเองนะทุกคน ฟาร์มนี้เราเสร็จละ ตัวฟาร์มเราเสร็จละ ตอนนี้เหลือแค่จุด เอ เอฟ เค เท่านั้นนะทุกคน เอาละ ปึ๊บ ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่างนี้ ต่อขึ้นไป ต่อขึ้นไป เออ โอเคฮะ แล้วผมจะ เอ เอฟ เค ประมาณสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะ แล้วมาดูซิว่า ghast จะเกิดกี่ตัว ไปกันเลย อืม ก็คือ เอ เอฟ เค ไปประมาณสิบกว่านาที อืม รู้สึกว่าถ้าที่ผมดูมาแล้ว ghast ไม่ได้เกิดน้อยๆเลยนะ นั่นไง เกิดมาอีกละ คือแบบฟาร์มนี้ก็ใช้ได้นะทุกคน ghast มันไม่ได้ ไม่ได้เกิด ไม่ได้เกิดน้อยอะไรขนาดนั้นนะ มันก็ยังเกิด แต่มันไม่ได้มันเกิดเหมือนถี่เหมือน zombie pigman เนาะ ฟึบ เช็คของด้านล่างเลย พื้นตรงนี้เราระวังด้วยนะ พื้นตรงนี้ห้ามกว้างห้าเด็ดขาดเนาะ ไม่งั้นคือ ghast จะเกิดตรงนี้ได้ นี่ไง เราได้ ghast tear มาสิบสามอันแล้วทุกคน ในการ เอ เอฟ เค เพียงแค่สิบนาทีเนาะ โอเค ก็ประมาณว่าสำหรับคลิปนี้ผู้ชมเราเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกันบ๊ายบายฮะทุกคน เย้